แลก E-Ticket รถไฟ Haruka ที่สนามบิน kansai ทำเองได้ง่ายนิดเดียว ไปที่เครื่องแลกตั๋ว Haruka อัตโนมัติตั้งอยู่ทางเข้ารถไฟ JR บริเวณ gate A และ B เตรียม E-Ticket ที่มี QR Code ที่ได้รับทางอีเมลให้เรียบร้อย หลังจากเลือกภาษาระบบจะแสดงขั้นตอนการแลกตั๋วที่หน้าจอกด Start ได้เลย จากนั้นกด Confirm เครื่องจะให้เราสแกน QR Code จากนั้นเลือกขบวน Haruka และเวลาที่ต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่ม Print the Ticket จะได้ตั๋วกระดาษออกมาแบบนี้ค่ะ ในตั๋วจะระบุวันเดินทางขบวน Haruka และที่นั่งของเรา ให้เรานำตั๋วไปโชว์กับเจ้าหน้าที่ตรงประตูทางเข้า gate A เท่านั้น เจ้าหน้าที่จะสแตมป์ตั๋วของเราเพื่อให้ผ่านประตูเข้าไป ด้านในรถไฟ Haruka จะมีที่วางกระเป๋าเดินทางให้แบบนี้สำหรับตู้ Green Car สามารถปรับเบาะเข้าหากันได้ ถ้ามากัน2คนปรับเบาะนั่งเข้าหากันได้เลย เบาะจะเป็นแบบ 2 ที่นั่งและ 1 ที่นั่งมีที่เสียบปลั๊กแถมยังมีหมอนรองคอให้ด้วย ส่วนตู้ธรรมดาจะเป็นแบบ 2 ที่นั่งทั้ง 2 ฝั่ง แต่ละที่นั่งจะมีที่เสียบปลั๊กให้เช่นกัน บนรถไฟยังตกแต่งด้วยลวดลายคิตตี้สุดน่ารักตามมุมต่างๆ ทั้งประตูขึ้นลงรถไฟผ้าม่าน รวมทั้งโซนห้องน้ำที่เขาทำบริเวณอ่างล้างมือ ให้เป็นจุดถ่ายรูปกับคิตตี้สุดน่ารักอีกด้วย ใครเป็นสาวกคิตตี้ต้องการเข้าตัวเมือง Osaka หรือว่าไปเกียวโตและที่อื่นๆ บินลงสนามบิน kansai อย่าลืมมานั่งรถไฟ Limited Express Haruka กันนะคะ